โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ผมไซโคแล้วก็อยู่กับ RAF4EL นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกลางเกาะร้างหรือว่ากลางมหาสมุทรแอตแลนติกแบบสุดยอดนั่นเองนะครับผมนะก็เราจะมาสร้างบ้าน
เริ่มสิ สร้างบ้านใต้ต้นมะพร้าว
ใช่ครับผมแถวมาสร้างบ้านบนทะเลนี่แหละครับผมนะฮะนี่คือทะเลอันแบบที่มีปลาหมึกอยู่ในน้ำเต็มเลยผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะนะครับผมแล้วก็
เออ เพราะว่ามันอยู่ใน
นั่นแหละอืม แล้วก็เราก็อยู่กับน้องปานะครับผมที่เราจะมาแข่งสร้างบ้านบนเกาะนั่นเองนะผมนะเป็นบ้านหรืออะไรก็ได้ได้หมด่เลยนะเออโอเคพร้อมยัง
ใช อ่ะพร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งเริ่มเลยโอเคเริ่มกันเลยผมเราไม่มีเวลาจำกัดจนกว่าจะเสร็จแล้วกันเนาะอืมคุยกับใครวะนะไม่เริ่มกันเลยเด็กครับน้องๆก็วันนี้ผมก็จะมา
เย่ เฮ้ย
ชนะปาให้ดูนะ
หาเออได้
ใครที่เชียร์ก็น้องเชียร์ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะเชียร์ผมเนี่ยครับน้องๆก็ต้องเชียร์ผมอะครับ
เออ
น้องๆเชียร์ผมนะเชียร์ผมพอละเชียร์ผมเชียร์ผม
ขอเหอะ
น้องๆเชียร์ผมนี่เดี๋ยวผมจะทำให้เลือกตั้งไวๆนะครับ
เช็ดเค
ไม่ใช่น้องๆต้องเชียร์ผมนะน้องนะจะสี่ปีมันจะไม่เสียเปล่าบอบอบอว่าผมว่าผมตายน้องคงรู้ผมกำลังสร้างอะไรผมกำลังสร้างกระท่อมนะผมที่เป็นยาเสพติด
<laughs> เอ้ยทำไมต้องเป็นกระท่อมเหมือนกันเนี่ย
ยาเสพผมเล่นนะยากระท่อมที่เป็นยาเสพติดป่ะนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
บ้ามันเป็นพืชสมุนไพร
ผลไม้ผลไม้
ผลไม้
เออเขาถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ใช่เขาไม่คงไม่ใช้มันแบบเป็นเป็นเป็นผลเป็นเป็นยากันหรอกเออมันต้องดีจริงไหมท่านผู้ชมจริงไหมถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่เสพติดกันหรอกครับเย้ยังไงล่ะ
อืม พอเหอะ
ให้ความรู้โคตรเลยผมนะนะก็ตอนน้องกำลัง
ถ้าพื้นที่ไม่พอนี่คือแบบต่อทรายไปเพิ่มเนาะ
ได้ได้ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่
โอ้โหต้นมะพร้าวมันไอ้นั้นไปอ่ะ
มันเกะกะว่ะว่าจะทุบทิ้งไงสักแป๊บหนึ่ง
มัน อืม <laughs>
เออว่าจะทุบทิ้งอยู่นะเกะกะใช่ไหม
อืม
นะครับก็ไม่ได้อัดกับราฟาเอลมาหลายปีเลยนะผมก็กลับมาแล้วนะครับน้องๆใช่ครับผมใช่ปีก่อนใช่ไม่ได้มาปีนึงแล้วเนาะเออก็ปายึดช่องผมไปที่เรียบร้อยแล้วทำไมถามน้องๆถามว่าทำไมถึงยึดยึดช่องพี่ตอบเป็นเท่ๆเลยว่าผมไม่มีเวลาทำนั่นแหละผมไปเที่ยวนะผมไปกับ
จริง เมื่อปีก่อนอะไม่ได้อ่านเลยโอ้ปีหนึ่งเลยนะ ก็ <laughs>
ลูกน้องผมเอง
ลูกน้องใช่
ใช่กับลูกน้องผมเองชื่อ เค อา เค นั่นเองลูกน้องผมนะผมไปเที่ยวมาครับน้องๆเลยผมไม่มีเวลาทำนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงนะผมข้อเท็จปลอมก็ไม่มี
เสร็จแล้วก็นั่นแหละสาเหตุพี่ต้องมาอัดแทนเนาะ
อัด
รู้กัน
อัดแทนคล้ายๆปูอัดป่ะเนี่ย
อัน <laughs> ปูอัด
คล้ายๆเลย
อร่อยนะน้องชอบกินไหมปูอัด
เฮ้ย ปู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 ไทยอร่อยทุกใจเด็กไทยชอบกินนะนี่มันเขาไม่ได้จ่ายนะน้องก็อย่าไปซื้อกินกันนะรอเขาจ่ายผมเขาไปซื้อกินกันเข้าใจปะน้องๆรอเขาจ่ายผมก่อนค่อยไปซื้อกินกันเข้าใจปะอืมน้องๆถามว่าพี่พี่กำลังสร้างอะไรครับพี่ผมกำลังสร้างแจ็คสเปเร่อยู่ครับผม
เย่ อืม คือว่ามัน สร้างเรือดำน้ำแถวตรงนี้มันมีน้ำพอดีเนาะ
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย มาดูของพี่เดี๋ยวปะของพี่นี่เป็นเรือดำน้ำเลยวะ
อ๋อไม่ดูไม่ดูไม่ดูโอ้ไม่ดู
เฮ้ยกี่กอบกี่กอบไอเวนไอเวนไอเร็วไอเร็ว
ทำไมล่ะ
รีพอนะรีพอนะ อย่ากอบนะ
เศร้าใจว่ะ
เศร้าใจว่ะ
ร้องไห้
<laughs> ทุบไปแบบรับไม่ได้กับผมเขาตายนะ
ร้อง <laughs>
<laughs> ชอบคำ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ชอบคำนี้ว่ะเราไม่ได้กับผมก็ตายนะ
ทำไมเจ้าเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
คนยิ่งกว่านี้ก็เคยเป็น
จริงเหรอ
อืมป่าพี่ว่าพี่ต้องพี่ต้องทำกรอบเพิ่มว่ะ
หนูก็ทำของเพิ่มเหมือนกันเนี่ย
พี่ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวพี่ทำเดี๋ยวผมขอทำกรอบเพิ่มนะครับน้องๆนี่ครับนี่คือที่จะทำก่อนนะผมก็
เย้
เราค่อยวางซ้ายนะเนาะ เนี่ยผมขอ
น้องเป็นไง
ไหนปาทำกรอบเพิ่มเยอะป่ะพี่ว่าพี่ทำแบบว่าน่าจะสักร้อยบล็อกอ่ะ
ฮะ
จริง ไม่พอพี่จะพื้นที่ไม่พอ นี่เราผมกำลังทำนี่ผมก็สร้างเกาะนี้ขึ้นมาเองนะครับน้องๆด้วยมือข้างเดียวของพี่
อะไรอ่ะ
ข้างหนึ่งเสียไปแล้ว
ว้าย
โคตรเอา
เซต
ก็ตอนนี้พี่ก็ซื้อคอมใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเอ้ยทำไม ป้า
หืมหืม
ดูดิ มันกลายเป็น bedrock เมื่อกี้น่ะ
อะไรอ่ะแป๊บนึง
มันกลายเป็น bedrock ทำไมเมื่อกี้เซตผิด
เอ้า มันตัวใหญ่นี่หว่า
โอ้ยรู้สึกว่าเกาะผมเริ่มเน่าขึ้นแล้วว่ะจะไปโดนเกาะปลาแล้วเนี่ยผมค่อยมาตกแต่งที่หลังแล้วกันเนาะ เกาะนี่คล้ายๆที่เกาะกินปะพี่อ้าวอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไม่ฮาว่ะ น้องๆก็อย่าเล่นมุกโดยที่ไม่ได้คิดมัน
เกาะที่มันอยู่ในไมน์คราฟแม่เกาะเพชรเกาะไดมอนด์อะไรอ่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอบคุณความไร้สาระของน้องปาด้วยนะจ๊ะ นี่ผมน้องๆผมบอกกันนะครับว่าผมสร้างเรือครั้งแรกในชีวิตนะผมผมไม่ได้
เออทำไมไม่ใช้คำสั่งวะโอ้อย่างง่างสิ
นี่ผมเออยังอะไรวะนี่ผมสร้างเรือครั้งแรกในชีวิตนะครับน้องๆผมไม่เคยเห็นอะไรมาที่ไหนมาก่อนเลยนะครับผมสร้างด้วย
อะไร
มือข้างเดียว
อ้าว
น้องๆกำลังถามว่าพี่ใช้ได้ไงก็ใช้เมาส์พี่ใช้เท้านะผมในการกดนะครับพี่เก่งปะล่ะ
เออ
เป็นไงน้องๆพี่กลับมาพูดมากแล้วน้องๆเชื่อใจแล้วใช่ไหมเออ น้องๆบอกว่าพี่กลับมาพูดมากแล้วครับพี่
สิบสอง
เออพี่กลับมาพูดมากแล้วน้องก็หลังจากพี่ป่วยเป็นโรคเอดส์นะครับเฮ้ยเฮียวนะ
พูดมากแล้ว โอ้
หยอกหยอก เปลี่ยนป่วยเป็นโรคผมก็ไม่สบายไปรอบหนึ่งนะเป็นหวัดนะผมเนื่องจาก คลื่นอะไรนะอะไรพายุพายุปลาบุกปลาบุกใครมีคนสรรหาตั้งชื่อวะ
ปลาบุก
ตั้งแต่ไอพายุมังคุดอะไรแล้วนะ
อ๋อปลาบึกเหรอเดี๋ยวให้ให้คำตอบนะ
วะ อืม
คือประเทศใกล้ๆไงโอ้
อ่า อ่าเฉลยเลย
นั่นแหละ ประเทศใกล้ๆเขาเลยตั้งชื่อเป็นปลาบึก
อ๋อประเทศแก้มันทำไมอ่ะมันบึกเหรอ
อืม อืมใช่บึก <laughs> ไม่รู้อ่ะแต่ได้ยินว่าประเทศใกล้ๆเขาตั้งชื่อเป็นปลาบึก
มันบึกล่ำย่ำย่ำยังดูอยู่ไหมเนี่ย อืมความรู้นะครับน้องๆก็อย่าลืมไปสรรหาด้วยนะเผื่อออกข้อสอบ โรงเรียน วันนี้ก็น่าจะสอบกันแล้วนะช่วงนี้
อืม
เผื่อออกข้อสอบนะผมว่าพายุทำไมถึงตั้งชื่อปลาบึก
ใช่
ก็เพราะมันมีประเทศข้างๆนะครับผมประมาณนั้นนะ
เพราะพายุ <laughs> เป็นประเทศข้าง
ถ้าครูถามก็ตอบกลับตอบความจริงไปเลยผมประเทศข้างๆมันมาตั้งชื่อใช่ไหมหรือว่าอะไรนะ
ๆอืม
ฮัลโหล
ตั้งชื่อใช่ตั้งชื่อ
นั่นแหละครับนี่คือสมมติถ้าครูถามก็ตอบตอบเป็นความจริงไปเนาะว่าถ้าตามจากไหน YouTube ก็ผมช่องใครครับไซโคนะเรียบร้อยครูโดนตีอีกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวครูแม่งกลับมาหากูแล้ว ไม่เอานั่นนะอย่าไปทำให้พี่เสียชื่อเสียงนะพี่นี่อุตส่าห์ทำชื่อเสียงเนี่ยเสียไปหมดละ นะ
คือจะไม่เอาเพิ่มแล้ว
ได้มาเพิ่มแล้วผมเสียแค่นี้พอแล้วนะไม่เอาเพิ่มแล้วนะ แค่นี้ก็จะไม่รู้จะเสียยังไงแล้วนะ
<laughs>
เออ
อ่าประมาณนี้
เฮ้ยผมสร้างเรือใหญ่ว่ะเชี่ยมันเหมือนตอร์ปิโดมันไม่เหมือนเรือแล้วนะแป๊บนึง ป้ามันคือตอร์ปิโดนะครับน้องๆผมไม่ได้สร้างเรือนะผมพูดผิด
โหทำไมมันอลังการงานสร้างขนาดนั้น
รู้จักเรือแจ็คสเปเร่ปะล่ะ
อ๋อรู้จักรู้จัก
เออเนี่ยเรือพี่เอง เพื่อแจ็คสเปโร่ความคิดอ่ะได้มาจากใครมาจากพี่นี่แหละครับน้องๆ เขา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะก็
ก๊อปผม น้องก็รู้ไหมแจ็คสเปโร่เขาก๊อปผมช่องผมไปด้วย
อย่าลืมกดไลค์ <laughs> เออได้ถ้าถ้าแบบ
อืม
เมินมุกอืม
เบิร์นมุกเลยวะ
เมิน
อ๋อมือ
พอพอ เราจะมาสร้างบ้านต่อ
เฮ้ยใครเฮ้ยไอ้เหี้ยหมูทำเสียงเหมือนนี่เลยในมินิเวิร์ไอ้ตัวนั่นน่ะไอ้ชนชนบ่าวเมื่อกี้ พูดชน
อุกะอุกะอุกะ
อุกะอุกะ
อุกะอุกะเป็นไรอ่ะ
อุกะมาเป็นไรเป็นคนพูดไหมเหรอ เออเป็นไรอ่ะ หล่อไอเวง เหมือนหล่อไอเวง
อ้าว
เหมือนหล่อไอแลนด์ ไอแลนด์
แลนใครวะ
พี่พี่เนยชอบพูด <laughs> จากไอเวงเขาเขียนเป็นไอแลนด์เออล้อมันอย่างนี้ไอแลนด์ไอแลนด์
ต้นมะพร้าวน้องมันเกะกะ
จบทิ้งไปเลย ที่ผมกำลังสร้างไอเสาเรือนะผมหางเรือ เฮ้ยผมว่าผมสร้างสวยสุดในโลกแล้วว่ะน้องๆเจง พี่จะเป็นระดับหนึ่งของการสร้างนะครับน้องๆก็อย่าลืมเชียร์พี่ด้วยนะพี่จะไปแข่งระดับโอลิมปิกมหากาพย์มหาของเล่นอยู่นะครับผม
เรือติด
เฮ้ยไปไปทำอะไร
ไอไอ
เสลดติดขี้เหรอไอติดคอ
อ้าว
เสลดติดคอเสลดติดคอ
พูดจาอะไรเนี่ยไม่น่าฟังเลย
พูดจาอะไรไม่น่าฟังเลย ไม่ใช่
เสียไปเลย
พูดจาอะไรไม่น่าฟัง ใช่ไหมทุกคน ก็คำพูดคำจาอะไรที่ ไม่ดีก็น้องๆอย่าลืมอย่าลืมเอาไปใช้กันเยอะๆนะครับผมเอ้ยไม่ใช่อย่าลืมเอาไปใช้
ไอไอดี้ อะไรอะไร
นะผมกำลังผมกำลังงงกับเรือตัวเองไงไม่นึง ก็คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพก็อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะครับผมเฮ้ย
อืม
ไม่ได้
อะไร
พูดคำจาใดที่ไม่สุภาพก็อย่าอย่าเอาไปใช้กันเออพูด
อืมนั่นแหละ
มีสาระในเรียนรู้หน่อยฮัลโหลเออ
ก็ มี
มีสาระมั้งนี่ป่ะ
จ้า
พี่นี่เป็นคนสาระมากๆเลยผมหมายถึงสาระเหรอพี่ไร้สาระนี่แหละ
สารเลว
ไร้สาระโคตรๆเลย
พี่แซมสารเลว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ด่าพี่ทุกคนทุกคนครับผมโดนด่าแล้วครับน้องๆน้องๆต้องปกป้องผมนะ
ยอกยอกยอก
เขาไม่หยอดนะผมเขาพูดความจริงนะครับ
พี่แซมก็ยอมรับเนาะ
อืม
ยอมรับเนาะ
ชั่ว ไปถึงป่า
อืม ยอมรับ อุตส่าห์ป้องกัน
ก็พี่ชั่วจริง ถึงพี่ชั่วแต่ก็มีคนเอานะครับน้อง
จ้าจ้า
ๆคนเอาพี่ไปทิ้งนะครับ
โยนเลยอะ
อืมโยนลงทะเลไปแล้ว ผมจะไปหากัปตันแจ็คสเปเร่แล้ว
เจอสเปโน
น้องๆเคยดูแจ็คสเปโร่ไหมพี่ถามจริงน้องๆเคยดูนะเออน้องๆเคยดูกันแล้ว
ครับผมครับผมผมเคยดูครับผม
เฮ้ยน้องมือใครเนี่ยไม่ใครเนี่ยน้องไม่ใคร นะน้อง น้องขึ้นเรือพี่มาได้ไง ความจริงอ่ะผมจะสร้างวันพีซไว้ทุกคนแต่ว่าผมคิดอะไรไม่ได้ก็แถๆเป็นสเปซสเปโร่ไปเลย
ไม่รู้ อืม
นี่คือข้อเท็จจริงและข้อเท็จปลอมครับผม ฉันสร้างมัวไปแล้ว ทุกคนครับถ้าผมสร้างไม่สวยก็ขออภัยนะครับนี่คือครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรกทำเป็นไงพี่ก็จะ
โอเค อะไรอะไร
มึนๆงงๆหน่อยครับผมครั้งแรกก็แบบว่าจะสร้างไม่ค่อยเก่งหน่อยนะครับ
<laughs>
ทำไมก็ไม่ใช้เวอร์ดิวะอะ
อ๋อ
ลืมเยอะ ง่ายน้องๆก็อย่าลืมเชียร์พี่กันด้วยนะอือฮึ เฮ้ย นายอะ
อืม
ติดเกาะมานานยัง
ปีหนึ่งละ
ปีนึงเลยเหรอไปถึงติดเกาะ
อืม ใช่ติดกรอบปีหนึ่งละ
อ้าว
ก็จริงๆก็
ทำไมนายไม่คิดทีบเลยวะ
ผมไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
เธอ
เฮ้ย นี่บอกกูไม่เคยฟังพี่พี่พูดอะไรกัน แอมบอกหูเรื่องเลย
บอกหูเฮือง
ใช่ ตอนนี้โลกของเรากำลังใกล้ดวงอาทิตย์นะครับน้องๆเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมีคนเคยบอกนะว่าโลกจะดับเคยได้ยินข่าวไหม
อืม
ได้ยินข่าวไหมว่าโลกจะดับวันที่ <laughs> วันที่เก้าเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยวันที่เจ็ดดิที่ผ่านมาเขาบอกโลกจะดับคือก็รอดูอยู่โลกดับไหมตื่นเช้ามากลับบ้านพอดีเลยกลับกลับกรุงเทพไม่เห็นดับเลยวะ
เหรอ
รอมันดับอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
มันชัตดาวน์ไงเขาบอกกดชัตดาวน์
ดึง
อืมอะไรนะจะดึงอะไรนะ ปัญญาอ่อน
ดึง อ้าว
หมายถึงผมเนี่ยปัญญาอ่อน พี่ด่าตัวเอง
อะไรวะ
วันนี้ก็ผ่านไปแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดนาทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น้องๆน้องก็จะได้รับความสาระเร็ว
ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เยอะเลยนะครับ เชฟเชฟ
คืองงมาก
คืองงมาก
คือสร้างบ้านเมื่อไหร่จะเสร็จ
บ้านบ้านเมื่อไหร่จะเสร็จ
ใช่
ใช่ ทำไมผมไม่ใช้ WorldEdit นั่นสิ เพราะมันเป็นงานละเอียดมือไงเขาจะทุกคนเข้าใจไหมมันเป็นงานละเอียด
ก็ไม่รู้กับเขา อืมเจ๊ แล้วว่าคนละเอียดนะ
ไม่ถึงสร้างละเอียด อ้าวงงอะดิไม่มีครีเอทีฟเลยงงอ่ะเรียบร้อยมึนตึบ
สร้างละเอียด อืม
อะไรอะไรอะไร เล่นอะไร
จะเล่นอะไรวะเนี่ย พอพอทุกคนลืมเนาะลืม
อันนี้คือเรือของเรานะครับน้องๆผมรับลูกเรือประมาณห้าล้านคนนะผมมาอยู่เรือผมนะ น้องสามารถสมัครได้ที่ Facebook Fanpage ผม นะครับ โปรโมทเป็นไงล่ะ ผมผมสร้างเสาธงก่อน
โอเค
น่าจะเป็นเสาเขียนว่าแซมมี่ สุดเท่
โอเวอร์นิโก
อะไรโอนิโกอะไร ปาซี่โอเลอร์ดิโก อืม
เออเลอร์เออเลอร์นิโก
เออเลอร์ว่ะ
อะไร
เออเลอร์นิโก ว่าเด
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ว่าเดเออเลอร์นิโก ตึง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  ตึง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  โอ้โคตรชอบเพลงนี้เลยว่ะ มาริโอ
ตึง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 
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ตึงตึงตึงอ้า อะไรเนี่ยปัญญาอ่อน น้องบอกว่าพี่พวกพี่ปัญญาอ่อนกันมั้ยใช่แล้วน้องพี่พวกพี่ปัญญาอ่อน
อืม รู้สึกงงงวย
งงเว้ยพูดอะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ยไม่น่าฟังเลย
งง เอ้า น้องทำอะไรผิดนี่
พี่ตั้งแต่เกิด
เปีย
อาสา
แค
โซฮ่อตโซฮอต
ฝนตกลงที่หน้าต่าง
โซฮอตโซฮอตโซฮอต ในตอนเช้าอย่า ถึง พอแต่เด็กปิดคลิปไอ้เชี่ยเด็กบอกรำคาญแล้วพูดอะไรกันอะไม่น่าฟังอะไร
ไม่น่าฟัง
นี่น้องๆนะพี่กำลังสร้างเรือโจรสลัดนะครับพี่กำลังทำให้มันเป็นหัวกระหัวกระโดกอยู่
หูกระโดก
ให้หัวกระโดก
กระโดก
หัวกระดูก โอเคนี่แหละ <laughs> เชียแล้ววะเนี่ย พวกนั้นผมกำลังสร้างอะไรวะนะ
อืม
เพียงแค่ฝนตกลงที่ต่างนะ
อะไร
หน้าต่างต่างหน้า โอเคน้องๆก็จินตนาการมาคือหัวกะโหลกแล้วกันนะน้องๆนะจะถามมาว่าพี่พี่สร้างอะไรมันคือหัวกะโหลกนะครับ น้องก็หัดจินตนาการกันบ้างสิเออเป็นคนยังไงเนี่ยไม่หัดจินตนาการจินตนาการกันบ้างเลยนะครับ
โอเค
อืม มันคือ
ยืบ
โครง
ยืบยืบ
โครงกระดูกนะครับน้อง
นี่บ้านเราก็จะเป็นแบบไหน
ๆใช่บ้านเราก็จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ
แน่ เป็นกระท่อม
ก็ได้กระท่อมเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเออหาได้คนใช้กระท่อมได้ไงเนี่ยเฮ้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 ย
<laughs> เล็ก <laughs> เป็นกระท่อมเล็กๆกระท่อมเออกระต๊อบ
กระต๊อบดิ
กระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบโอ๊ยเรียกไม่ถูก
เอออะไรเนี่ยมาทำให้เด็กหัดอยู่กระท่อมอะไรนะที่แต่ไม่ดีเลยเรา
เอ้า พี่เจเป็นคนปลูกเรื่องนี้ขึ้นมาน้องไม่รู
ตอนไหน้วะพี่ไม่เคยปลูก
โอ้ น้องไม่รู้เลยนะน้องๆก็ใครที่รู้ก็บอกเม้นบอกแล้วกันเนาะพี่ก็ไม่รู้เด็กดี
ผมนี่ไม่ผมนี่โคตรเซียนเลยเรื่องเนี้ย
<laughs>
หมายถึงเรื่องการสร้างครับผมใช่
โอ้โห
ผมเซียนมาก
อ๋อ ถ้าพี่พูดเสียเรื่องนั้นนี่น้องเชื่อแล้วนะเนี่ย
อืม เรื่องอะไรเฮ้ยพี่น้องปายพี่เป็นคนยังไงวะ เออเนี่ยผมทรงโจรสลัดเราโคตรเครียดเลย อะไรมันก็สวยอะ
อืม
อย่างน้อยมันก็สวยกับคนบางคนในแนวนี้นะครับ
เหรอ
อืม มันถึงเรือโจรสลัดสวยใช่
เดี๋ยวเราทำตรงนี้ขึ้นไป
หัดปรับเช้าบ้างดิปรับเช้าอยู่คนเดียวจนเบื่อเลยเนี่ย โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราตกแต่งภายในข้างในแล้วเราก็จะปิดคลิปไปเลยแล้วกันเนาะเฮ้ยไม่ใช่ต้องรีวิวก่อนดิลืม
อ้าว
ลืมรีวิวลืมรีวิว นี่บักเรือของผมเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมฮะโคตรสวยเลยว่ะ
นี่บ้านน้อง
เฮ้ยสวยจังเลย หมายถึงเรือพี่นะ
ชิ
ถือว่าได้อยู่ว่ะ
โอเค ครับ ปะจึบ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 
โครงสร้างขอบกันนั่น นี่คือเรือของเรานะครับน้องๆนี่ผมข้างเรือครั้งแรกในชีวิตอะครับว้าเขิน
เขิน
เขินอะไรวะ
เออ นี่
โอเคไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยว
อ้าว บ้านบ้านหลังโล้นละ
หลังโล้นคืออะไรวะ
หลังโล้น
บ้านโล้นบ้านโล้นหัวโล้นหัวโล้น
ไม่โล้นดูดี
ต้องหาทางขึ้นเรือก่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวนะเป็นเสานู่นดีกว่าเสานู่นมันสวยนะครับ ก็ใครที่สามารถเอาไปทำตามได้นะผมผมไม่ลิขสิทธิ์นะครับสำหรับการสร้างนะครับ
ๆประมาณนี้โอเค
อืมเอาไปใช้กันต่อได้นะน้องๆนะ ถ้าแบบเป็นไม้เนี่ยรู้สึกว่าไม้มันมันเก่าดีนะผมเหมือนเก่าแบบอารมณ์เหมือนไม่ใช้มามาพันปีนะไม้นี่ หาเรือยังไงนะ
คือถ้าสร้างนานนี้ไม่ใช่เลยนะเพราะหลังคา
หลังคารั่ว
หลังคาสร้างนาน
เยอะเยอะเยอะ
อ่าทำไมอ่ะ
อย่าสร้างเยอะผู้ผิดเดี๋ยวสวยเกินเดี๋ยวสวยเกินหน้ากระตา
โห ไม่ได
เอาไม้แบบนี้กันมันต้องใส่เพิ่มนะผมไม้ดูเหมือนมันเก่าๆนะครับผมนี่
้
สวยงามว่ะ
อีกนิดเดียวเราก็จะ เสร็จแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เสร็จแล้วเหรอ อันนี้คือพวงเขาไอเรือนี่เขาเรียกอะไรสมอเรือหรือพวงมาลัยเรือนะ
อะไร
ไม่มีพวงมาลัย
พวงมาลัย
ที่จับเรือไอ้เขี้ยเหมือนกางเขนเลย
ไม่รู้อ่ะ
ช่างมัน มันคือไม่ผมไม่มีที่จับเรือกันไปขอตกแต่งแล้วกัน โอเคเราไปตกแต่งตรงนี้กันเดี๋ยวจะเริ่มครับ เราเริ่มไปตบตบแล้วก็แต่งกันเลยนะครับน้องๆอ่าเรามาตบกันแต่งกันไหม ตบแต่ง
ตบกัน
เฮ้ย ชวนตบกันเลยเหรอ
ตบเถอะ
พี่ชนะแน่ๆเลย
ตบกันเถอะ
แล้วก็สร้างเราต้องสร้างครัวอ่าตรงนี้นะครับผม
โอ้เขามีหมดเลยไอเราล่ะ
ห้องน้ำพี่มีพี่ขี่พี่ขี่ในทะเล
ไม่เป็นไร <laughs> เหมือนกันเลย
เฮ้ย กลับป่ะนะ
ไม่ก็พื้นที่ไม่มีแล้ว
เออ เออว่ะพื้นที่มันมันมันมีขีดจำกัดมหาชัยมหาชนนะผมเลยไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ โอเคเรียบร้อยก็ใครที่รอรับใช้ลุงก็ผมรอรับใช้ลุงก่อนนะจะมาเร็วๆนี้นะผมน่าจะเป็นวันเสาร์ไม่ก็วันอะไรสักที่หนึ่งนะครับจะมาเร็วๆนี้น้องๆก็รอหน่อยแมปแมปเริ่มเสร็จแล้วเหลือเพลงก็เสร็จแล้วเหลือถ่าย
เย่ เย่
เอ็ม วี เอ็ม วี เอ็ม วี นี่อันนี้ผม นี่เขาไม่ให้พูดนะแต่ผมก็อยากจะพูดมีปัญหาแบบพี่แชมป์มันหยอกหยอกหยอก เกินไปเกินไป
สักพักหนึ่ง
โดนไล่ออก
อืมพูดอะไรนะ
อืมแล้วมันโดนไล่ออก เรียบร้อยครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผมไม่มีพี่แชมป์ในช่องผมก็ไม่มีผลอะไรพี่ลุงก็เต็มตัวได้เลยว่าผมโดนแบนแล้ว
<laughs> เดือดแบนละ
อืมโดนแบนเรียบร้อยแล้วไปเราแต่งข้างในกันดีกว่าจะปิดคลิปสักทีสิบแปดนาทีโคตรนานเลยคลิป
เออ อืม แล้วก็
ไปเสร็จยัง
อืมเสร็จแล้วเสร็จแล้วตกแต่งข้างในอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วอ่ะ ไม่ถึงสร้างเสร็จแล้ว
ใช่
ใช่เลย โดนใจ
โดนใจ
ฉันเลยเฮ้ย
ฉันเลย
นี่ไงวะ แก่นะเราอะ
<laughs> ใครเป็นคนนำนะ รีเพย์น้องกลับย้อนกลับไปดูว่าใครเป็นคนนำร้อง
พี่แชมป์พูดครับผมเมื่อกี้
พี่แชมป์อยู่ในคลิปด้วย
ผมให้พี่แชมป์มาพูดใหม่นะครับผมผมไม่อยากจะพูดมากนะครับเดี๋ยวทำเพลง
เอาเหรอ
ใช่เดี๋ยว
เออ
ก็สอนแล้วบ้านผมน้องๆก็จะเริ่มเชียร์บ้านผมกันเลยนะครับอือฮึ
แล้วน้องๆอย่าลืมเชียร์พี่ด้วยนะ
เฮ้ยมันต้องเชียร์มันเว้ย
อ้าว
ไม่ต้องอย่าไปเชียร์คน
งอน น้องพี่งอน
งอนพี่ <laughs> น้องพี่งอน
น้องพี่งอน
งอนใครวะ
งอนแล้วนะน้อง
น้องพี่ของเงินก่อนนะครับ
น้องพี่งอนใคร
เออเดี๋ยวพี่ของเงินก่อนนะครับเดี๋ยวพี่มา
<laughs> เออประมาณนั้น
นอนหรืองอนนะ
งอน
อ๋อคล้ายๆงอนไหม
งอนไก่
<laughs> งอนปลาเนี่ย
ถึงปะฮะอ้าวมีงอนไม่เลยไม่มี
มีงอนไหม อ๋อเหรอ อันนี้อยู่ใต้ขามันคืออะไร
ไม่มี
อ๋อสิวสิว
เฮ้ย
สยิวกิ้ว เดี๋ยวนะเราทำที่เก็บสมบัติของเราด้วยนะครับน้องๆไม่นั้นเดี๋ยวจะมีเด็กกระโปกข้างๆเกาะเรามาทำอะไรไม่ดีไม่เล่าเรือเรานะไม่เล่าเรือเลยวะ
น้อง
พูดอะไรเนี่ย อืม ไปเราทำที่เก็บสมบัตินะครับน้องๆ
โอเค
เดี๋ยวมันมีเด็กกระโปกมาขโมยละขโมยสมบัติละ เดี๋ยวเราทำอะไรนี่ก่อน
ขโมยกางเกงใน
เฮ้ยทุกคนครับผมโดนขโมยกางเกงในครับน้องๆแจ้งความจับให้ผมหน่อย นี่เป็นบ้านนี่เลย
ไหนเอ้ยเปิดทุกประตูแตก
สวยพี่สวย อ๋อไม่เกี่ยว บ้านผมนี่ต้องมีคอมพิวเตอร์มีทีวีไปนะไอ้เชี่ยมีทำไมวะเรือเนี่ยไม่ไรมีมากดิ จะได้แบบไม่ต้องเหงามากนะครับ นั่งดูไป
มันจะได้ไม่ต้องเหงา
อืม ใช่แล้ว
ร้องเพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะกูจะงง
<laughs>
โอเคเสร็จแล้วสำหรับบ้านผมครับห้องน้ำก็ไปฉี่ในทะเลเนาะ
เดี๋ยวพี่ก็เตรียมออกเพลงใหม่เนาะซิงเกิลใหม่
ห้องน้ำก็ไปฉี่ในทะเลแล้วกันบ้านผมเนี่ย
อืม
ของจริงสุดจัดสุดจับประดิษฐ์จิบประดิโจสุบัติปับปับปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชับชับชับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ แล้วสำหรับบ้านผมนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่
อ้าวอ้าวอ้าว
ยังยังรอบ้านเสร็จแล้วกันเนาะอีเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
มามาดูของพี่ก่อนเลยก็แรกกันเนาะดู
โหของพี่เยอะจัง
ดูภายนอกดูภายนอกนี่ นี่คือเรือโจรสลัดของพี่นะครับน้องๆนี่
โอ้โห
เป็นไง
อลังเท่
โคตรจ้าบครับผมนี่ครับนี่คือเรือโจรสลัดของผมนะผมมาขึ้นทางนี้
อุ้ยสวยอ่ะ
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
อ่าอ่ะขึ้นทางนี้
ก็แบบสร้างด้วยมือเปล่านะครับ
ดี
นี่ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรมากแล้วก็ตรงนี้นี่อันนี้คือครัวของเรานะครับ นี่คือทางนี้ นี่เป็นไงมีวงกลมอันนี้แหละวงล้อเขาเทครับผมนี่ครับ
อ๋อ
นี่คือครัวของเราข้างบนนะ
คิดที่
เรือโจรสลัดที่มีครัวด้วยก็เทพเลยมาลงทางนี้ลงมา
อ่า
นี่ตรงนี้มีทางลงครับผมน้องๆลงไปเลย
อ่ะลงลงลง
อ่ะ นี่เห็นปะ
หมู
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับผมเป็นหลายชั้นเนาะลงห้องนอนแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นที่เก็บของแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทีวี
โอ้ยตกใจ
คอมพิวเตอร์นะครับผมเรียบร้อยนะครับ ผมชอบวงล้อนี่มากเลยแม่งสวยดูดิ
โอ้
เนี่ย
อืมสวย โอเคไหน
ไป ดูบ้านปลากันเดี๋ยวา นะพาชมหน่อย
บ้านของน้องใช่ไหมก็จะเป็น
อุ้ยสวยมากเลยว้าวยังยังยัง
<laughs>
นะ
ก็จะเป็นบ้านแบบนี
อุ้ยเป็นบ้านเห้มือนริมทะเลเนาะชายหาดครับผม่
ใช
บ้านในฝันป่ะน่ะ
ใช่
โอเต้
นั่นแหละพอเดินขึ้นมาก็จะเป็น
โอ้โห มีคุกกี้กันสองอันเองเหรอ
<laughs>
คุกกี้น้อยมากโคตรประหยัดเลยนะฮะ
จน
ไหนตรงนี้มีอะไรอีก
โอเค ก็เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนดูทีวีอะไรอย่างนี้
อืมห้องนอนอืมทีวีโอเค
เออมีเนียนแคทด้วยให้ดู
อ๋อเน้นแคทก็ถือว่าโอเคนะผมสลับภายนอกและภายในนะผมก็ถือว่าโอเค่นะผมไม่มีอะไรมากนะแล้วสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
<laughs> ใช
subscribe ด้วยนะผมใครที่เชียร์บ้านไหนอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคราวหน้าอยากให้สร้างอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์เผื่อไว้ด้วยแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
อืม บ๊ายบายเจ้ง
จุ๊บเยี่ยแบชปับ